สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับทุกท่านอยู่กับผมกิติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำส่วนราชการ องค์กรทุกภาคส่วนของจังหวัดลพบุรีทำพิธีขอพระบรมราชานุญาตจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ 37 ประจำปี 2568 ซึ่งโอกาสนี้รักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นผู้แทนนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเข้าร่วมพิธีครับ เมื่อเช้าวันที่ 16 มกราคม 2568 พระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาทภายในพระนารายณ์ราชนิเวศนายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนางสุวจีสิริปัญโยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีนำคณะกรรมการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประกอบด้วย ส่วนราชการหน่วยงานองค์กรภาคส่วนและภาคประชาชนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีบวงสรวงขอพระบรมราชานุญาตจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2568 เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนการจัดงาน โอกาสนี้นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีมอบให้นางสาวมยุราสุทธิพิบูลรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีเข้าร่วมพิธี ทั้งนี้จังหวัดลพบุรีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 14 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2568 ณ พระนารายณ์ราชนิเวศและโบราณสถานใกล้เคียง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราช อนุรักษ์ฟื้นฟูและสืบสานศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ส่งเสริมการศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ส่งเสริมการท่องเที่ยวและสร้างรายได้ให้แก่จังหวัดลพบุรี โดยในปีนี้ได้รับเกียรติจากนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเดินทางมาเป็นประธานเปิดงานด้วย กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการบวงสรวงสมเด็จพระนารายณ์มหาราชขบวนแห่ประวัติศาสตร์การแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการสวนราชานุสรณ์บ้านหลวงรับราชทูตหรือบ้านวิชัยเยน สวนนารายณ์นิรมิตลานวัฒนธรรมการแสดงหมากรุกคนละครลิงทหารวังเปลี่ยนเวรการแต่งไทยจดทะเบียนสมรสนิทรรศการตำรับโอสถพระนารายณ์นิทรรศการสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ลานวิถีไทย ตลาดย้อนยุค ตลาดต้องชม และกิจกรรมอีกมากมาย โดยในปีนี้มีการประดับไฟโบราณสถานที่สวยงาม และการแสดงเวทีกลางที่ยิ่งใหญ่ โดยเปิดให้ชมฟรีตลอดทั้ง 10 คืน ซึ่งจังหวัดลพบุรีได้กำหนดกิจกรรมไว้อย่างหลากหลาย เน้นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรม กิจกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระมหากษัตริย์ผู้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อชาวลพบุรีและประเทศชาติ และกิจกรรมวิชาการโดยกำหนดพื้นที่จัดงานภายในพระนารายณ์ราชนิเวศน์ ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี และบริเวณโบราณสถานใกล้เคียง ซึ่งจังหวัดลพบุรีได้มีการประชุมเตรียมการของฝ่ายต่างๆ เพื่อให้การจัดงานมีความยิ่งใหญ่ทรงคุณค่าและสมพระเกียรติครับ เทศบาลเมืองลพบุรี โดยงานรักษาความสงบเรียบร้อยและมั่นคง ดำเนินการทาสีทางม้าลาย ทางข้ามศาลพระกาฬ ซึ่งหลังจากได้มีสีซีดจางลง ทั้งนี้ครับเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกและป้องกันอุบัติเหตุ แก่ประชาชนที่ใช้ข้ามไปมาระหว่างศาลพระกาฬและฟุตบาทครับ นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคง เทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการทาสีทางม้าลายบริเวณทางข้ามเข้าศาลพระกาฬ หลังจากที่มีสีซีดจาง ทั้งนี้เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่จะเข้าไปยังศาลพระกาฬ รวมทั้งยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่สวยงามให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนจังหวัดลพบุรี หลังจากที่มีการสำรวจแล้วพบว่าในบริเวณดังกล่าวมีสีของทางม้าลายที่มีสีซีดจางลง ทางนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี จึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้าดำเนินการแก้ไขปรับปรุงในทันที พร้อมให้เจ้าหน้าที่สำรวจในพื้นที่ต่างๆในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีว่าบริเวณทางไหนทางแยกไหนที่มีทางม้าลายหรือสีเส้นจราจรซีดจาง ให้ดำเนินการแก้ไขในทันที เพื่อปรับปรุงจุดเสี่ยงในด้านการจราจร โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า ได้ให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องออกสำรวจเส้นจราจร ขอบฟุตบาทไหนและทางม้าลายไหน ถนนทุกจุดภายในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ว่ามีจุดไหนเสื่อมบ้าง เลือนลาง ซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตราย เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย และต้องดำเนินการตีเส้นจราจรทางม้าลายเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองลพบุรี อีกทั้งจะดำเนินการปรับปรุงป้ายจราจร ป้ายบอกทางภายในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีอีกด้วย และจะดำเนินการทาสีทางม้าลายทุกจุดในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ซึ่งได้ตรวจสอบพบว่าทางม้าลายของถนนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีมีจำนวนมาก มีเส้นเครื่องหมายจราจรที่เลอะเลือนมองไม่ชัด และไม่ชัดเจน ซึ่งอาจทำให้ประชาชนผู้ขับขี่ยานพาหนะ รวมถึงคนเดินเท้าไม่ได้รับความสะดวก และเกิดอันตรายได้ โดยเฉพาะจุดเสี่ยงบริเวณสี่แยก ด้านหน้าสถานศึกษา ซึ่งเป็นจุดสำคัญที่มีคนเดินข้ามถนนไปมาเป็นจำนวนมาก และได้เริ่มที่บริเวณทางม้าลายในจุดนี้ก่อน จากนั้นก็จะทยอยปรับปรุงไปตามจุดต่างๆรอบเมืองลพบุรี เพื่ออำนวยความสะดวกและสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนและคนเดินเท้าครับ ประชาชนที่มีน้ำใจรักสัตว์ในลพบุรีและต่างจังหวัดได้นำอาหารผักผลไม้มามอบให้กับสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งมีลิงที่ถูกควบคุมประชากรและได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากเทศบาลเมืองลพบุรีที่มีมากกว่า 2,000 ตัวทีเดียวครับ สำหรับบรรยากาศที่สถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี ตำบลโพธิ์ข้าวต้น อำเภอเมืองลพบุรี หลังจากได้มีการดำเนินการตามโครงการควบคุมประชากรลิง ทำให้คนกับลิงสามารถอยู่ร่วมกันได้ โดยได้จับลิงในพื้นที่เขตเมืองลพบุรี พบว่ามีประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งส่งผลให้อาหารที่คนนำมาให้ไม่เพียงพอ และลิงได้บุกเข้าไปทำร้ายประชาชน ทำลายทรัพย์สิน จนทำให้คนต้องใช้ความรุนแรงกับลิง ส่งผลให้คนถูกลิงกัด ลิงได้รับบาดเจ็บ และทางรัฐบาลได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช จังหวัดลพบุรี สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ดำเนินการควบคุมประชากรลิง โดยจับลิงในเขตเมืองมาตรวจร่างกาย ทำประวัติ และทำหมัน ลดการขยายพันธุ์ จากนั้นได้นำมาควบคุมไว้ที่สถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี เตรียมปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ขณะที่ลิงบางส่วนก็ยังคงปล่อยให้อยู่ในเขตเมือง ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดลพบุรี โดยลิงที่ถูกมาควบคุมอยู่ที่สถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีนั้นมีมากกว่า 2,000 ตัว ซึ่งยังไม่มีงบประมาณในการซื้ออาหารให้กับลิงที่ถูกควบคุมอยู่ โดยอาหารที่นำมาเลี้ยงทุกวันนั้นได้รับการบริจาคของประชาชนที่มีจิตใจรักสัตว์ ทั้งนี้ทางสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี ไม่ได้รับบริจาคเป็นเงิน เพราะเกรงจะมีปัญหาในภายหลัง โดยทุกวันนี้ยังคงมีประชาชนและภาคเอกชน คณะสงฆ์นำอาหารซึ่งเป็นผักผลไม้มามอบให้ในทุกวัน และซึ่งล่าสุดได้มีคณะของนายเทขวัญเอื้อธรรมมิตร ผู้จัดการบริษัท JTP 1991 จังหวัดสมุทรปราการ ได้นำอาหารเป็นผักผลไม้มาบริจาคจำนวน1รถกระบะ รวมทั้งนางสุชีราคารอดีตนายกสโมสรโรตารี่พระนารายณ์และคณะได้นำมันแก้วมามอบให้1คันรถ พร้อมกับได้นำไปเลี้ยงลิงที่ถูกควบคุมอยู่ด้วยตนเอง ทางด้านการดูแลลิงนั้นนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้จัดเจ้าหน้าที่ดูแลในเรื่องของความสะอาดกรงลิง โดยจัดเจ้าหน้าที่เข้าทำการเก็บกวาดเศษอาหารเปลือกผลไม้ สิ่งปฏิกูลในกรงลิงทุกวัน นอกจากนี้ทุกสัปดาห์ก็มีเจ้าหน้าที่นำรถน้ำมาฉีดทำความสะอาด ซึ่งส่งผลให้ลิงที่มาอยู่ในการดูแลของสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีนั้น มีสุขภาพที่ดี มีอาหารการกินที่พอเพียงครับท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกลเลิศกรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ผมกิตติเหล็กชัยและทีมข่าว สวัสดีครับ